สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
กลับเข้ามาในช่วง Happy Trend ค่ะ ช่วงนี้พี่หยีแล้วก็ออมนะคะจะมีวิธีในการดูแลรักษารถยนต์เทคนิคต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของการดูแลรถยนต์ในช่วงของหน้าร้อนนะคะ แล้วก็วิธีการขับรถยนต์ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยทำยังไง ให้รถนั้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมในช่วงหน้าร้อนนะครับอุณหภูมิภายในรถยนต์ของคุณผู้ชมเนี่ยจะสูงมากแน่นอน
ใช
สั่งเกตไหมว่าเวลาเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ร้อนระอุมากค่ะ
แทบจะละลายนะครับแทบจะละลายเลยทีเดียวนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เรามีวิธีการระบายความร้อนออกนะครับง่ายๆครับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับคุณผู้ชม ใช้วิธีการผิดก็คือการเปิดแอร์แรงสุดเลยเพื่อหวังว่าจะให้มันเย็นเร็วที่สุด
อืม ค่ะ มันจะได้เย็นเร็วๆเปิดแอร์
ใช่ใช่
เปิดเอ ซี เปิดน้ำยาแอร์ไปเลย
แต่รู้ไหมครับว่าวิธีการนั้นเนี่ยทำให้คอมเพรสเซอร์ของแอร์เนี่ยของรถยนต์เนี่ยทำงานหนักมากแล้วก็จะลดอายุการใช้งานนั่นเองนะครับ
อื ม ใช่ค่ะ
มีวิธีง่ายๆนะครับในการระบายความร้อนออกก่อนนะครับก็คือ ลดกระจกลงหนึ่งบานนะครับเปิดแอร์แต่อย่าเพิ่งกดปุ่ม เอ ซี นั่นคืออย่าเพิ่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับเปิดลมเบาๆเพื่อให้ลมเนี่ยพัดลมเนี่ยระบายความร้อนจากด้านในออกมาด้านนอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พยายามเลี่ยงที่จะจอดรถกลางแดดไว้เนี่ยเป็นดีที่สุดเลย เพราะว่าอุปกรณ์ภายในต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทนความร้อนขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าบางคนไปจอดแบบว่าลานกลางแจ้ง
ครับผม
อากาศร้อนมากแล้วจอดทิ้งไว้ทั้งวัน หรือว่าจอดติดต่อกันยาวนานเนี่ยทางที่ดีนะคะ หาที่จอดร่มๆไว้ให้รถดีกว่า อุปกรณ์ทุกอย่างภายในอ่ะจะได้ใช้งานได้ยาวๆแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ
ใช่
ก็พยายามที่จะเอาอุปกรณ์ที่เสี่ยงต่อการระเบิด หรืออาจจะเกิดไฟ เอาออกจากรถให้หมด ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่สำรอง หรือว่าจะเป็นสเปรย์ผู้หญิงบางคนชอบมีแบบสเปรย์ฉีดผมเหมือนออมแบบนี้ค่ะสเปรย์ปรับอากาศ
อืม
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เสี่ยงต่อการระเบิด เป็นแก๊สเป็นอะไรเงี้ย เอาออกจากรถดีที่สุดเลยค่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราต้องขับรถทางไกลนะคะ อย่างเช่น ขับจากภูเก็ตไปเชียงใหม่ เชียงใหม่กลับภูเก็ตแบบนี้
โอ้โหไกลมากนะครับนั่น
โอ้โห ไกลมากๆเลย ระยะทางเนี่ยเป็นน่าจะหลายร้อยหรือว่าหลักพันกิโลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยควรจะพักรถด้วยนะคะ บางครั้งขับไปประมาณสัก สองร้อย กิโล สามร้อย กิโล พักรถก่อนนิดนึงนะคะ จริงๆเนี่ยการระบายอากาศเนี่ยเขามีอยู่แล้ว แต่ว่าการเสียดสีของยางแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
ครับผม
ที่ทำงานหนักเกินไปในช่วงหน้าร้อนมันอาจจะฮีทเกินไปได้นะคะ
อืม ครับผม
อันตรายไม่ปลอดภัย จอดพักก่อนนั่งดื่มกาแฟชิลๆเย็นๆให้รถได้พักด้วยนะคะ
ใช่ พักเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่ต้องเดินทางไกลและพักไม่ได้คือรีบนะครับไม่อยากจะเสียเวลากับการพักเนี่ยแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตมาตรวัดความร้อนนะครับต้องระวังไม่ให้เข็มเนี่ยขึ้นไปที่ความร้อนที่สูงเกินไปนะครับควรจะอยู่ตรงกลางนะครับผมแต่
อืม ค่ะ ใช่ แบบพอดีพอดี
ใช่แต่บางทีลืมนะผมเคยขับรถูใช่ลืมครับขับรถครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่า
ลืมด
จับจากการทำงานของแอร์
ค่ะ
นะครับการทำงานของแอร์เพราะว่าการทำงานของแอร์เนี่ยจะลิงก์กับการระบายความร้อนของรถยนต์
ถูกต้อง
เมื่อไหร่ก็ตามที่แอร์เนี่ยเย็นๆอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆก็อยู่ๆก็ไม่เย็นเฉยเลย
ไม่เย็นเริ่มจะมีแอร์อุ่นๆออกมา
ใช่นั่นคือ อ่าใช่ใช่เราก็จะสงสัยแล้วก็จะไปเร่งแอร์เอ๊ะแอร์เสียหรือเปล่าถูกไหมฮะก็จะขับรถไปแล้วก็จะแวะร้านแอร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผิดนะครับถ้าเกิดว่าแอร์เนี่ยอยู่ๆจากเย็นแล้วอยู่กลับมากลายเป็นไม่เย็น
ใช่ ค่ะ
ให้ไปเช็คความร้อนก่อนเลยนะครับเพราะอาจจะเป็นปัญหาที่ความร้อนได้ครับ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนเดินทางไกลเนี่ยควรจะตรวจเช็คเรื่องของระดับน้ำในหม้อน้ำด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยบางครั้งก็เคย
อืม ครับ
ไม่ได้เช็คหม้อน้ำรั่ว โอ้โห ขับไปเรียบร้อยเลยค่ะพี่หยี <laughs> สนุกสนานแล้วก็จอดตากแดดกันไว้ตรงนั้นเลยทีเดียวค่ะ
เรียบร้อยครับพังเลยนะครับผม สำหรับช่วงหน้าร้อนนี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะนำทริคหรือเคล็ดลับดีๆไปใช้ได้นะครับและพบกับพวกเราใหม่นะครับทั้งหยีและออมในรายการ
ค่ะ
Happy Zone ได้ทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าที่นี่เวลาเดิมครับวันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ